นี่เลยคำเดียวพร้อมกันเลยน้ำมันด้วย อืม ติดใจติดใจสวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับผู้ชมครับนี่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับคลิปนะครับไปสนุกกับแขกรับเชิญวันนี้ครับผมขอฝากเรื่องราวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้โอ้โห เป็นเทรนด์เป็นกระแสกันมากนะครับหลายคนเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับไม่อันตรายไม่เสพติดองค์การอนามัยโลกนะครับเขาพบว่านะครับมีคนเสียชีวิตในอเมริกานะครับจากการดูดบุหรี่ไฟฟ้าถึงหกสิบแปดรายนะครับแล้วก็บาดเจ็บทางปอดถึง สองพันแปดร้อยเจ็ด รายนะครับเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับหนึ่งแท่งมีสารนิโคตินนะครับเท่ากับบุหรี่ก้นกรองนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ มวนเลยทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผู้ชมครับหลายคนบอกว่าไม่มีนิโคตินอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเรามาดูอันตรายที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับตาพร่ามัวหัวใจเต้นเร็วเลยนะครับความดันโลหิตสูงหลอดเลือดตีบรุนแรงนะครับอวัยวะสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ็บหน้าอกไหนจะลามมาถึงสมองนะครับในเยาวชนนะครับทำให้สมองพัฒนาช้ากว่าปกตินะครับทำให้อารมณ์แปรปรวนสมาธิสั้นฮอร์โมนไม่สมดุลแถมในผู้ชายนะฮะนี่สำคัญเลยนะครับนกเขาไม่ขันนะครับไหนจะทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับมะเร็งปอดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะถุงลมโป่งพองหอบหืดรวมไปถึงปอดอักเสบเรื้อรังนะครับที่เกิดจากสารปรุงแต่งนะครับในบุหรี่ไฟฟ้าอีกด้วยนะฮะเห็นผลเห็นอันตรายแล้วนะครับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับถ้าอยากอยู่กับคนที่เรารักนานๆเลิกได้ก็ขอให้เลิกซะนะครับผู้ชมครับ มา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  ที่เข้ามาที่นี่เพราะว่านี่แหละครับบรรยากาศที่นี่ตรงข้ามกับศูนย์ราชการเลย
จ้า
บ้านใครไม่ได้ครับ
เป็นบ้านไม้
เป็นบ้านไม้นี่นี่บ้านเรือนไทยทรงไทยเลยของคุณสิระ เจนจาคะครับตอนนี้เขาผันตัวมาเปิดร้านส้มตำนะ
มาเป็นพ่อค้า
มาเป็นพ่อค้าไก่ย่างเขาสวนกวางตอนนี้คุณสิระเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเขามาทำมาหากินเขามาเปิดร้านอาหารครับนะครับมาเปิดร้านอาหารซึ่งเป็นบ้านของเขาเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
นี่เลย จ้าต้องไปถาม
ก็เลยแบบว่าด่วนเลยต้องมาพิสูจน์ว่าอาหารเป็นยังไงอร่อยไหมนะครับตรงนี้ฮะถนนแจ้งวัฒนะตรงนี้ไปโอ้ยเสียงเชียร์หูเฮาอ่านี่ฮะ
จ้า
เปิดหนึ่งพฤศจิกายนสองหกหกครัวเรือนไทยเปิดสิบโมงครึ่งถึงห้าทุ่มส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางโปรโมชั่นลดค่าอาหาร
จ้า
สิบเปอร์เซ็นต์ มึงไก่ย่างไก่ย่างเดี๋ยวไอ้เปิดให้เออโอ้ยอ่อนปะ โอ้โอ้โทษโทษโทษ
มันโดนหัวอุ้ยอบอง
อบโอ่งอันนี้อบอบทางนี้เห็นป่ะครับนี่โอ้นี่อบโอ่งนี่อันนี้
ควรหอมเลย
อันนี้ง่ายๆเลยไก่อบโอ่งก็นะครับไก่ย่างอันนี้ข้อหมูย่างเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาพี่สิระดีกว่าแล้วอยู่ทางไหนอะ แทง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 สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ขอไม่ขอไม่นะครับโอ้ยขออนุญาตครับพี่ครับมันคือไงครับแต่ครับสนับมือไหม
หวนสนับหมื่น
โอ้ใหญ่มากใหญ่มากขออนุญาตครับท่านครับคุณนายอยู่ไหมครับเนี่ยคุณนาย
โอ้คุณนายมาเจ้าของร้านั
คุณนายสวัสดีคร บครับโอ้พี่
เกียรติมากเลยค่ะพี่อีทอุตส่าห์มาเยี่ยมมาเยือน
ดีใจดีใจมากครับไม่ได้เลยครับถ้าเรื่องร้านอาหารที่ไหนอร่อยเราต้องตามไปดูครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับ ขอดูบริเวณทั้งหมดก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอาหารคุณนาย
ครับนี่ มาดูหลักฐานก่อนว่าอร่อยไม่อร่อย
ไอ้แซ่บเพราะครับนี่
เนี่ยดูหลักฐาน
อันนี้อร่อยหรือให้น้อยครับเดี๋ยวถึงได้เหลือขนาดนี้ หมดทุกอย่างเลยหมดทุกอย่างเลยโอ้โหแซ่บบ่ครับ ดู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 
อร่อยมันจะให้น้อยได้ไงไม่ใช่ร้านนั้นร้านแถวดิมเบอร์
ร้านแถวดีขึ้นต้นด้วยอะไรร้านนั้นอะ
สะ
ลงท้ายด้วยสะขึ้นท้ายด้วยตับสะดัดซอยวะ
ตับ ไม่รู้เลยร้านไออีทน่ะ
พี่มากินกี่ครั้งแล้วครับนี่ สองครั้งแล้วเพิ่งเปิดห้าวันเองไงแล้วก็เลยแบบพี่ทราบข่าวจากไหนครับเนี่ยครับ
มีรถรถค่ะ
ฮะ
รถประกาศ
มีรถประกาศด้วยโหพี่พี่ศิลป์แบบให้รถมีแบบประชาสัมพันธ์แบบรถประกาศเลยพี่
เหมือนรถหาเสียง
โอ้ยคุ้นเคยที่เด็ดของร้านที่ชอบพี่ชอบอันไหนจานไหนชอบจานไหนปลาก็อร่อยนะ
ชี้หมดเลยทุกๆ
ส้มตำก็อร่อย
เป็นไงหรูดีไหมห้องร้านอาหาร
บรรยากาศดีมากครับแล้วก็ที่สำคัญผมชอบว่ามันมีแบบไหนเดี๋ยวผมให้พี่สิระเดินดูหน่อยได้ไหมครับพาดูหน่อยนะครับนี่เออเออ
ได้ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนเนี่ย
ครับขออนุญาตนะครับคุณนายครับคิดยังไงมาขายมาเปิดร้านอาหารอีสานส้มตำอย่างเงี้ยครับพี่
คือเรามีแนวทางที่จะเปิดร้านอาหารเพราะว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อ
โอ
เขาเขาแกงแกงใต้ใช่ไหมฮะแกงใต้
้ ครับ เยี่ยมใต้ชื่อร้านเยี่ยมใต้อ๋อพี่ทำไมไม่ตั้งชื่อเป็นร้านเยี่ยมใต้ไปเลยครับพี่
เยี่ยมใต้ฮะ เยี่ยมใต้ก็
มันก็จะเหมือนเกินไป
เอาเอาชื่อเอาชื่อร้าน
มันไม่ได้เอาของเขามาทั้งหมด
เอาชื่อร้านพี่อีทดีกว่าจะได้เป็นอีสาน
เออ เอ อ
เปลี่ยนเป็นสแต็กแดกตับกว่า
เออ
โอ้
เออ
เอาไหมเอาไหม
เออ
โหนี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี สำหรับใครที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาห้องนี้ได้นะครับ
หรือหรืออยากส่วนตัวนะครับ
หรืออยากส่วนตัว
แล้วไม่มีกล้องวงจรปิดนะ
เอ๊ะ
สำหรับคุณอีทเลยไม่มีกล้องเนี่ยยอด
เอามาทำอะไรไม่มีกล้อง
เอาก็คุณทำอะไรล่ะเวลาไม่มีกล้อง
ไม่พี่ไม่เหมาะห้องนี้ต้องห้องนู้นมีห้องน้ำในตัว
เฮ้ย มีโอ้ย
มี
อร่อยไหมครับพี่รสชาติเป็นไงบ้าง
แซ่บครับแซ่บดี
แซ่บบ่ครับ
แซ่บวิวหลักล้านแต่อาหารอร่อย
วิวหลักล้านแต่อาหารอร่อยเฮ้ยคำนี้ดีรถไฟฟ้าก็จะเปิดใกล้จะเปิดแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับสิบแปดนี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับมารบกวนนะครับโอ้คน
ฮะ ไป
โอ้ยมีห้องน้ำในตัวด้วยผู้ชมนี่ถ้าห้องอยากได้ห้องแบบนี้ก็ต้องจองนะจองมาก่อนนะครับไม่มีเสียค่าห้องเพิ่มไหมครับ
ไม่เสียครับไม่
นี่ครับ
ทุกอย่างครบ
ผู้ชมมาดูหรูหรามากนี่นี่นี่ห้องส่วนตัวเลยใครอยากมาจัดเลี้ยงตรงนี้นะครับ
ฮะ ครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูเมนูอาหารว่า
แอร์เย็นฉ่ำนะ ครับ
อะไรยังไงบ้างนะครับเพราะใช้เวลาเปิดเมื่อเมื่อวันที่หนึ่งนะครับผู้ชมอันนี้ที่เราอัดรายการกันอยู่ประมาณวันที่หกแล้ววันที่หกถือว่าไวมากๆถือว่าลงมือทำทีเด็ดก็คือปลากระพง
ฮะปลากระพง
นี่เนี่ยผู้ชม
นี่กุ้งเหลือแค่ประมาณสักโลได้มั้งเมื่อกี้โต๊ะนั้นไปสองโลนะครับกุ้งเราสดๆเป็นเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โห
กุ้งเป็นๆเลย
ราคาโลหนึ่งก็ประมาณสักเจ็ดร้อยเป็นๆเลยนะ
ครับ
ฮะ
มามามาผู้ชมมาดูเมนูดูราคากันนะครับของหมูย่างแปดสิบเนื้อย่างหนึ่งร้อยเสือร้องไห้หนึ่งร้อยผมจะขออนุญาตนะครับสั่งได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับ
สั่งไปกินที่โต๊ะนะอ๋อ
เอานี่นี่คนคนทำส้มตำ
สวัสดีครับโอ
มานี่มามาเป็นไงอร่อยไหมดูดู
้
ดูแค่หุ่นก็แซ่บแล้วค่ะ
กุ๊ก
แล้วครับโอ้โหดูขนาดหุ่นกับขนาดครก
เงาะเงาะลงไปนี่แซ่บเลยด้วยค่ะ
คนบ้านไหนครับนี่
ยะโสค่ะแม่อยู่ยะโส
ยโสธร ครับให้พี่สิระตำให้ชิมได้ไหมพี่
โอ้โหวันนี้ สงสัยต้องให้เพื่อนผมดีกว่าไหมไม่ต้องถึงผมวันนี้
อะไรนะใครนะครับ
วันนี้เพื่อนผมซึ่งเคยรบด้วยกัน
เป็นทหารเหรอ
โอ้โหยิ่งกว่าทหารไล่ต่อยกันในสภาเลย
เฮ้ย
อ่า
ว่าไปเอ้า
ไล่ต่อยกันก็จะมีใครล่ะ
มีใครเอ้ยโอ้ย
มี อย่าบอกนะ
ไปดูคลิปนั้นนี่นี่ตรงตอนนี้
นี่สภานะครับ ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อย
อย่าบอกนะว่าเขามา
มาในฐานะเพื่อนตอนนั้นกระชากนะ
มันเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ใช่ไหม
เอาจริงเอาจริง
ตอนนั้นอะ เอาจริงเหรอครับ โอ้ย
เหมือนนักมวยบนเวทีนั่นแหละอยู่บนสังเวียนก็ต้องต่อยกันลงมาก็เป็นเพื่อนกัน
เออ ใช่
คนนั้นตำอร่อยเหรอพี่
อร่อยฮะ
เหรอครับ
แล้วว่าแซ่บจริงๆ
ไปชิมส้มตำฝีมือเพื่อนที่สิระครับเขาเป็นใครครับ
เอาตามพี่เต้มาหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยเอาเหรอ
พี่เต้มงคลกิต ไปพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
พี่ไปใช่ป่ะ
พี่โปงลางครับพี่
โอเค
ไม่ใช่งูชนะกับงูเห่าครับพี่ผมตกใจเลยพี่สิระบอกว่าพี่พี่เต้มาน่ะ
ครับผม มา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 เป็นเพื่อนเฉยๆแล้วมา ว่างๆก็จะมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นรายวัน
งงเลยอ่ะแล้วพี่ไป ไปคุยกันตอนไหนล่ะครับตอนนั้นผมยังเห็นภาพที่พี่จะไปดักต่อยกันเลยอยู่พี่
อันนั้นมันฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อนนะมีดเมื่ออยู่ใกล้ๆเก็บไว้ก่อนนะครับพี่อันนั้นคือมันอยู่ในสภา
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
มันต้องมันต้องแบบใช้สมบทบาทหรือว่ายังไงพี่ตอนนั้น
ใช่
อันนั้นพี่สิระแกก็ด่าผมแรงเหมือนกัน
เอาเหรอครับพี่
เอาจริงนะตอนนั้นนะเอาจริงเนอะ
ฮะ เอาจริงแต่แต่มีคนห้ามไว้ไอ้เกดก็ห้ามไว้บอกพี่เต้อย่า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 
แล้วพี่เต้ไม่รู้ว่าผมเป็นเจ้าของค่ายมวยตอนตอนรู้คง
แต่ อ้าว
รู้ทงคงเกรงใจ
เป็นภาพที่เราแบบผมว่าเป็นแฟนสแต็กคงจะอึ้งเหมือนกันนะครับ
อยาก
พนักงพนักงพนักงานเนี่ยอึ้งเหมือนกันหมดนี่ จริงๆแล้วมันแหลกแล้วพี่แล้วก็ผสมเครื่องเลยแล้วก็คนเลย
จะตัดนิ้วลงไปนะ
เอ่อนิ้วนิ้วหนูไม่แถมค่ะพี่เต้ช่วงนี้
จะตัดนิ้วลงไป
ขออนุญาตครับพี่เต้ตอนนี้ตอนนี้ไปพอเราไม่ได้ลุยการเมืองแล้วเราไปทำอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
ครับผม ก็นี่ตำส้มตำอยู่ไง
โอ้ยขออนุญาตถามหน่อยเผื่อแฟนๆขับอยากรู้
ก็คือการเมืองก็อยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวไปปลายเดือนก็กลับไปเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมละอ่ากลับไปเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมแต่ก็มามีเวลาว่างมาทำธุรกิจ
เหมือนเดิม อ๋อ ครับธุรกิจ
ก็เดี๋ยวเปิดตัววันที่สิบเอ็ดเนี้ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นไร่สตรอเบอรี่
นี่
ไร่สตรอเบอรี่ร่วมทุนกับสิงคโปร์ผลผลิตแบบเออเขาเรียกว่าอะไรปกติมัน สามสี่ เดือนนะอันนี้สองเดือน
ครับ เฮ้ย
แล้วลูกใหญ่
ที่ไหนจากเอาปลูกไว้ที่ไหนพี่
แล้วสามารถที่จะปลูกจะเริ่มต้นที่เพชรบุรีเพชรบุรีร้อยไร่ ร้อยไร่ประมาณสองร้อยแปดสิบแปดแปลงลงทุนลงทุนพันล้าน
ได้ไหม
แต่ไม่ได้ลงทุนเองสิงคโปร์ลงทุนให้
ครับ อ่าจะเปิดตัวสิบเอ็ดนี้
อ่าไม่ได้ลงทุนเอง ผมมีหน้าที่คุมการตลาดอย่างเดียวขายอย่างเดียว
ผมว่าถ้าเจอพี่เต้เข้าไปน่าจะขายดิบขายดีนะครับขายไร่หรือว่าขายไร่หรือว่าขายองุ่นครับ
ขาย คือขายสตรอเบอรี่เรารับเกษตรกรประมาณสองร้อยแปดสิบแปดครอบครัวอันนั้นเป็นเกษตรกร
อ๋อ ครับอืมโอ้เก่งจังอะ
คือว่างๆก็เล่นเวทคือสมมติถ้าวันไหนหงุดหงิดก็หาเรื่อง
อ้าว
หาเรื่อง
วันนี้ไม่ไม่ไม่หงุดหงิดนะวันนี้
วันนี้ไม่หงุดหงิดนะฮะหาเรื่อง
ก็ไม่แน่เหมือนกันใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่
อ่า
อ้าวเรียบร้อย
แต่รู้สึกมันเบาพริกไปนะ
ได้เลยพี่
พี่ศิระต้องชวนพี่เสรีมาตำให้ได้นะฮะ
อ่า
เออ
ถ้าท่านมาก็
ผม ไม่แกแกช่วงนี้แกว่างอยู่นะ
คดียอมความให้หมดเลยแล้วมาทำส้มตำขายกันดีกว่า
ใช่ใช่จะไป จะไปทำทำไมคืออันนั้นมันการเมืองอันนั้นมันการเมือง
ฝากฝากฝากเรียนท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับคดีความระหว่างผมกับท่านเนี่ยยกเลิกให้หมดเลยเพราะเราไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเรามาทำส้มตำไก่ย่างกันดีกว่านะแล้วให้ประชาชนมาชิม
แล้ว
หาความสุขความอร่อยกัน
แล้วสม ถ้าพี่พี่พี่เสรีมาที่ร้านเนี้ยพี่ศิระต้องไปช่วยแกทำโรงทานนะตรงหน้าบ้านแกเอ่อทำโรงทาน
ได้ อ่าใช่บอกกราบกราบเรียนถึงท่านด้วยนะว่าเรียนเชิญท่านมาเออคดีความก็ยกเลิกขอโทษขอโพยกันไป
เออเออเออ ครับครับพี่
นะ
พี่ก็สื่อสารกันเองแล้วกันนะครับผมไม่ผมไม่เกี่ยวนะผมอยู่นี่
บอกพี่เสรีถอนได้แล้วจะไปทะเลาะกันทำไมเสียเวลา
อ่า
นี่
มาตำส้มตำกันดีกว่า
มาทำเออใช่ไหมให้
อ่า
เออ
ประชาชนมีความสุขอิ่มอร่อย
ครับ
เรียบร้อย ขอจานหน่อยครับ
เรียบร้อยใส่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อีท
ส้มตำฝีมือพี่เต้ครับ
ให้พี่อีทให้พี่อีทกินไหม
อันนี้ตำไทยนะหน้าตาดีนะ
ตำไทยผสมปู
ไข่ปูฟืบ
เฮ้ยกลิ่นใช้ได้
สืบ
กลิ่นใช้ได้
ตอนเย็นนี่เปิดหรือยังครับด้านหน้าครับพี่เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดเปิดเปิดเป็นเปิดเป็นร้านเบียร์
ช่วงนี้ช่วงนี้ยังหน้าฝนนิดๆแต่ว่าฝนหมดฝนนี่เพราะว่าคนเต็มแน่ๆ
ครับเป็นร้านเบียร์
แล้วก็รถไฟฟ้าก็จะเปิดแล้วนะครับผู้ชม
ครับ
พี่
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะอร่อยไหม
อ่ะผมผมป้อนป้อนเต้ดีกว่า
นี
เอาเอาเอางั้นจริงพี่เสีย
เออ่เออ
เอ
เอาจริงเหรอ
เออ้
ยนี่นี่นี่
ผมละเขินเนี่ย
เออเอาต่างคนต่างป้อนดิ
โอเค
เออ
เอ ยไม่คิดว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นนะครับผู้ชมครับภาพนี้
แซ่บแซ่บ
อร่อยยัง
ฝีมือ
อร่อยยัง
นะครับ
พี่อีทลองกินเนี่ย
อืม ดู
อยู่ที่เดิม
อร่อยพี่
อร่อยจริง
อร่อยพี่
คนคนปรุงคนปรุงคนนั้น
ไม่อร่อยอร่อย
มีคนปรุงแล้วพี่ตำ
กรอบ
ใช่ใช่
และบรรยากาศผู้ชมครับได้ข่าวว่าข้างบนเนี่ยเป็น วี ไอ พี เสร็จข้างล่างเป็นห้องแอร์เดี๋ยวไปดูห้องแอร์แล้วไปนั่งกินข้าวคุยกันนะผู้ชมครับ
ย่างขึ้นบันไดลงบันไดซื่อก็เมื่อยหลายเฮ็ดหยังก็บ่ได้มีแต่เมื่อย กินหยังก็แน่นเบิดกินหน่อยๆก็แน่น จุกเสียบขึ้นมา เลยไปหาหมอหมอว่าไขมันพอกตับ จ้ะไขมันในเลือดสูง เห็นเขาว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากินก็เลยลองกินไปเดือนกว่าๆนี่ล่ะเลยไปหาหมออีกเทื่อนึงหมอบอกว่าไขมันลดลงเมื่อยก็บ่เมื่อยเฮ็ดเวียกได้ดีขึ้นก็เลยกินมาเรื่อยๆก็บ่ค่อยเมื่อยแล้วกินต่อไปตัวมันดีไหมเป็นสมุนไพร ผู้ใดมีอาการเมื่อยค่ะตับสูงก็ลองเบิ่งเด้อเอามากินสิดีขึ้น
เมนูแรกมาแล้วครับอืมนาซียูเนี่ยครับ
นี่คืออะไรอ่ะอึ่งเหรอ
อ่าโอ้โหหากินยากนะครับผู้ชม
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยฮะ
อึ่งเหรอ
พี่ดู
โอ้เป่งๆเลยค่ะ
โอ้ หากินยากนะนี่พี่
อ๋อปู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 
ไม่ใช่ปูครับอึ่งครับพี่
มันหน้าฝน
เฮ้ย
หน้าฝนนี่จับ
มันหากินยากมากนะพี่เนี่ย
พี่สิระเอาเมนูแบบนี้มาอยู่ในร้านด้วย
ดูดูร้านสิ
อึ่ง
โอ้โหอ่ะพี่เต้ก่อนเลยครับ
ไม่ไม่กล้ากิน
มันต้องกินพี่เพราะว่านี่เป็นเมนูต้องลองพี่
ผมผมผมไม่กล้ากินอึ่ง
ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ
มาพี่อีทกินให้ดูหน่อยพี่อีทกินให้ดูหน่อยผมผม
ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ นี่พี่สิระเขาจะกินให้ดูนี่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 
ผมผมกินไม่เป็น
พี่
อ่ะต้มอึ่ง ผมผมไม่เคยกิน
ครั้งแรกนะครับนี่
คือผมไม่กล้ากิน
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
ไข่อร่อยมาก
อืมนั่น
ไส้อร่อยจริง
ไม่ไม่ผมไม่กล้ากินจริงๆ
ปรุงออกหน่อยเออน้ำด้วย อืม
พี่เต้ต้องลองแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่เต้นะครับ
แบบ เอออย่าอย่าอย่าเลย
มันเป็นเมนูหลักที่นี่พี่เป็น
ผมไม่กล้ากินจริงๆอึ่ง
อืมดูสิพี่สิระเคี้ยวกึดๆเลยอ่ะ โอ้ย นี่นะฮะ
นี่ผมตกใจมากเลยนะกินอึ่ง
อ่าพี่ผมจัดให้นะพี่เต้นะ
ผมผมผมไม่กล้าเนี่ย
ต้องต้องต้องได้พี่เราลูกผู้ชายพี่
ไม่มันการพิสูจน์ลูกผู้ชายด้วยการกินอึ่งเนี่ย
ครั้งแรกครับ เต้ครับผู้ชายคนนี้ครับ ผมป้อนพี่ผมป้อน
ป้อนเลย
เอาจริงอ่ะ
พี่
ตั้งแต่เกิดมาเป็นหมื่นวันยังไม่เคยกินอึ่ง เอาจริงกินแล้วผมตายไหมเนี่ย
ครับพี่ ไม่ตายไม่ตาย
นี่นี่หมดตัวเลยเนี่ย
ครับพี่
แล้วผมกินน้ำก่อนนะ
ครับนี่เลยคำเดียวพร้อมกันเลยน้ำมันด้วย อืม เคี้ยว
ต้องลอง ไข่อร่อยไข่เหมือนไข่ปลาเลย
มันมัน
คือบอกว่าบอกมารีวิวมารีวิวร้านไม่ได้บอกมากินอึ่ง
หมดตัว
น้ำน้ำเขาก็อร่อย
ใส่ใบมะขามดิ
โอ้
ต้มใบมะขาม
อ่ะพี่อีทปลา
อ่าและอันนี้คืออะไรพี่
นี่ไงปลาของแม่เอ๋นายนาชีวนันท์
อันนี้คือปลาขาวกรอบ
อ่า
อืมอร่อย
ปลานครสวรรค์
อืม อืมปรุงเท่าไหร่ครับพี่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทก็สนใจนี่เลยกล้องซีอิ๊วให้นี่ฮะ นี่นะฮะ
บอกว่าขายฝากบ้านร้านพี่ศิระอยู่
อืม
กรอบอร่อย
มาเป็นเมนูของทางร้านนะครับ
ตกลงเมื่อกี้รีวิวอาหารอาหารพี่อี
อร่อย เอามาแกล้งเอามาแกล้งว่า
กินต้มอึ่งกู
เอาเปลี่ยนจาน
เอาอ่ะ
นมหมูย่างนะครับเป็นนมหมูสาวๆนะครับ
นี่
ตัวเมียตัวผู้
คัดเองกับมือ
นี่แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับอันนี้นมหมูย่างเดี๋ยวกล้อง
ครับ
นมหมูย่าง
ดูนะฮะ ลองเลยได้ไหมพี่
ไหนไหนไหนฝากได้
ได้เลยครับ
ขอนะครับ
นมนมหมูย่าง
เปล่าๆกันเลย
อ่าร้าน
อืม
นี่ขายดีที่สุด
พี่ศิระ
อร่อย
เจนจาคะแปดสิบบาท
อร่อย อืมขอข้าวเหนียวด้วยครับอืม
แปดสิบบาทช่วงนี้ยังลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บอกมารายการพีทเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือเท่าไหร่เอง
หมายถึงว่าคิดเพิ่มหรือว่าอะไรรส
ลดเพิ่มอีก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร้านเรามีโปรโมชั่นไหม
อืม
เหลือยังไม่ถึงเจ็ดสิบบาทเลยนะครับดู
อืม
ชิ้นใหญ่ๆเน้นๆนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยใช่ไหม
ไม่มีข้าวเลยเขาหมักได้ดีมากต่อไปครับอันนี้คือก้อย
ก้อยเนื้อข้าวเหนียวผมเป็นไงฮะ
ท่านผู้ชมดูนะครับ ข้าวเหนียว สวยงามมากอ่ะดูสิโอ้โหอันนี้ห่อเท่าไหร่พี่เนี่ย
ห่อละสิบห้าบาท
ห่อสิบห้าบาทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับชิมข้าวเหนียวหน่อยดูดูสิดูเขาทำเก๋มากอ่ะนี่นี่
เก็บความร้อนแล้วก็จะไม่จะไม่แห้ง กล้วยไม้
เฮ้ยยังร้อนๆเนี่ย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 
ใช่ไหม
ผมขออนุญาตนะครับคือกินแบบอีสานหน่อยขออนุญาตชิมก้อยนะพี่
อ่ะก้อย
อันนี้นิ้ว <laughs> พี่ต้องนี้กันที่สองคน ขออนุญาตใช้มือนะพี่นะถ้ามันได้รสชาติจริงๆอ่ะ
ก้อยปริมาณฮะเต็มจานร้อยบาท นะครับราคาทั่วไปไหม
อืม อร่อย
ก้อยหมูหรือก้อยอะไร
ก้อยเนื้อ
เนื้อ
หนึ่งร้อยบาทมีกระเทียมมีพริก
พี่กินเป็นด้วยเหรอ
โอ้มักเลย
อืม นี่นี่นี่ดูดู ช้าช้าโอ้ลูกโดดก้อยผ่านนะครับผู้ชมถือว่าผ่านอ่าขมแล้วก็หอมข้าวคั่วและพริกเขาอาจจะคั่วเองเพราะมันหอมข้าวคั่วคั่วเองแน่
คั่วเองฮะทุกเช้าต้องคั่วเอง
ๆและเนื้อเนื้อสวยมากสดถือว่าได้การอืมเขาจัดมาสวยแล้วตัวนี้
ลาบเป็ดก็
อืม
ดูปริมาณขนาดนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะฮะลาบเป็ดนี่ดูดูลาบเป็ดของแท้ต้องต้องมีหนังมีหนังมีตับนะครับเครื่องใน
แล้วส่งระยะทางห้ากิโลฟรีนะ
โอ้ส่งด้วยส่งด้วย
อ่าอ่า ส่งส่งด้วย
อืมอ่ะนี่นะครับขอดูลาบเป็ดนะฮะ
ใครจะมาจัดชุมนุมแถวนี้หน้าแจ้งวัฒนะส่งหมดร้านนี้
อร่อย อร่อย
ผ่านไหมฮะ
หอม
จัดชุมนุม
หอมและมีเครื่องในด้วยมีพี่เต้ผ่านลาบเป็ดอร่อย
นะลาบหมูใช่ไหมเรา
ลาบหมูลาบหมู
ลาบหมู
มาดูตัวนี้ฮะลาบหมู คือเรื่องลาบผมไว้ใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นก้อยลาบอะไรต่างๆเนี่ย
หอมมะนาว
บอกได้เลย ดีมากรสชาติคือมันถึงอ่ะ คือมันถึงมากๆเลยนะครับบอกเลยแล้วก็ย่างเนี่ยเขาเขาย่างแบบมันฉ่ำมากการย่างต่างๆฉ่ำ
จะเอ่อปริมาณเป็นไง
นะครับ
ปริมาณ
ปริมาณเยอะทั้งปริมาณทั้งราคาคุ้มค่าเอาแบบไม่ได้อวยแล้วกันคือไม่อวยคือถ้ารสชาติถึงเราจะรู้ได้เลยตั้งแต่การชิมก้อยแล้วความเผ็ดความนัวต่างๆบ้านเฮ้านะพี่น้องอันนี้คืออย่างนี้
นมเหมือนกันแต่ว่า
นมเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นอ่ะ เสือ
อืมเสือร้องไห้เนี่ยฮะความมันผู้ชมเวลาไปเราไปเราไปกินเสือหรือว่ากินหมูคอหมูย่างเนี่ยมันจะต้องมีเศษหนึ่งในสี่ของเนื้อดูดูดินะฮะ นะครับ
พี่นี่ไม่หมายความว่าเสือนี้เรากินเสือจริงๆไหมเนี่ย
หึ
เรากินเสือจริงๆไหมเนี่ย เราจะโดนดำเนินคดีปะสัตว์สงวนนะ
มันเป็นแค่คำว่าเสือร้องไห้เนื้อเนื้อวัวแต่บริเวณที่มันติดมันอืม
อันนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อ่านี่จำนวนเยอะไหมชิ้นใหญ่ๆ
ได้เยอะ ได้เยอะ
ชิ้นใหญ่
หนาเลยต่อไป
ลองไก่ไหมไก่
อันนี้ก็ลิ้นใช่ไหมพี่
ๆนมนม
อันนี้นมอันนี้ที่เราไปดูในโอ่งนะครับที่เป็นไก่อบโอ่ง นี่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 
ไก่เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางนะครับนี่ของแท้ๆส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูพี่เต้ครับลองไก่นะครับ
ไก่นี่เขาสวนกวางแท้นะครับส่งมาทุกวันนะครับสดตลอดนะครับ
อื
โดยตรงจากอำเภอเขาสวนกวางเลย
ม อ๋
นะครับ
มันจังหวัดไหนเนี่ยเขาสวนกวาง
อ
ขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นครับขอนแก่น
โอ้ไกลเลย
ไก่มีแบบเป็นตัวแล้วก็ครึ่งตัวไหมพี่หรือว่าตัว
ตัวหนึ่งสองร้อยยี่สิบนะครับ
ครับครึ่งตัว
เครื่องตัวร้อยยี่สิบนะครับถ้าส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ยังตัวยังไม่ถึงสองร้อยเลย
ครับ ใช่
ใช่ไหม
บอกว่านุ่ม
อ่า เป็นฮะไก่
เขาทำได้ดี
เขาหมักมาเรียบร้อยเลยแล้วเราก็ไม่ไปเปลี่ยนสูตรของเขาสวนกวางเขาเลยนะครับ
อืมอร่อย อืม ก็คือเขาทำกวางแท้มั่นใจเรื่องสูตรเรื่องอร่อยแล้ว
ครับ ท่านจะสั่งไก่ย่างเขาสวนกวางส้มตำออกร้านเราก็รับนะครับ
อ๋อออกร้านข้างนอกด้วยออกบูธด้วย
ครับกล่องบุญได้
ครับแล้วก็ตัวนี้พี่พี่เต้ต้องลองไปร้านในอาหารอีสานมันต้องมีซอยจุ
อันนี้ไม่ใช่ร้านสี่ร้านแน่
ใช่ใช่
ร้านพี่อีท
นี่เลย
ร้านเรา
ผู้ชมดูดูดูเนื้อก่อนความสด นะฮะ มีกันแทนานี่สามสิบกีบสังเกตจากเนื้อได้เลยชิ้นดูชิ้นดูชิ้น โอ้โหเขาทำแบบดูดิน่ากินมากเหมือนโอโทโร่ญี่ปุ่นเลย ขออนุญาตนะครับ
เขาเรียกอะไรนะภาษาเอ่ออาหารสิงโต
อาหารสิงโต
อาสิงโต
ใช่ไหม
ซอยจุซอยจุ
อ่า
อืมอาหารนำโชค
อะไรอาหารนำโชค
อาหารสิงโต
ต้องเป็นแจ่วขมใช่ไหม
เดี๋ยวผมครับ กินได้สนุกได้ดื่มได้ก็ต้องทำงานได้ครับมีหลายคนถามว่าพี่อิทโอ้โหอยู่กับแขกทุกวันดื่มทุกวันกินแบบนี้ทุกวันสุกๆดิบๆด้วยทำไงเราต้องมีตัวช่วยครับนี่เลยฮะแนะนำเจซูมินนะครับตัวนี้ฮะเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่า เป็นไขมันในเลือดหรือว่าเป็นคนที่ไขมันพอกตับมีปัญหาเรื่องตับกินดื่มทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตับเราทำงานหนักเราต้องดูแลตัวเองนะครับตัวนี้แหละครับก่อนดื่มก่อนปาร์ตี้นะครับสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนอีกสองเม็ดตื่นมานะครับเราก็สามารถไปทำงานได้นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับผมแนะนำพี่ๆน้องๆศิลปินดาราหลายๆคนนะครับพี่น้องเด้อหรือว่าใครที่ไปหาหมอแล้วบอกว่าช่วงแรกๆไขมันพอกตับมีไขมันในเลือดสูงนะครับลองทานสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไขมันมันจะลดลงหรือเปล่าขอแนะนำตัวนี้เลย เจซูมินนะครับ เท่าไหร่พี่ซอยจุ
ซอยจุนี่ชุดนี้ร้อยเดียว
อืม พี่ขายได้ยังไงร้อยเดียว
ร้อยบาทลดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่เก้าสิบบาทเองไม่อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันแทนาครับ
อ๋อ
คันนา
คะน้า
เฮ้ยนี่ของแท้เปิดร้านอาหารอีสานกินจุได้กินก้อยได้เนี่ยไม่ธรรมดาบางคนคิดว่าพี่สิระเปิดร้านอาหารเล่นแต่จริงๆแล้วเขากินเป็นก้อยเป็นกินซอยจุเป็น
ชอบ
อ่ะพี่เต้ครับผมพี่เต้ครับมาแล้วพี่เราต้องลองปลายังอร่อยเลย
ชอบด้วย อะไรย่างนะ
ไม่เคยกินของดิบ
ฮะ
ไม่เคยกิน
พี่กินปลาดิบไหม
อืม
ปลาดิบก็ไม่กินเหรอ
กินมาสุก
จริงนี่
จริง
อืมจริงป่ะ
จริง
อาหารญี่ปุ่นนะนะ
ใช่ไม่ค่อยกินไม่กินไม่กินของดิบ
ของของดิบๆไม่กินเฮ้ยแปลกมากขัดกับหน้าตาพี่เต้มากเลยไม่กินของดิบซูชิก็ไม่กินอ่ะผู้ชม
อือหื
นี
อ
่
ๆยกครกก็คือมีส้มตำมีกุ้ง
ค่ะยกครก ค่ะ กุ้งนะคะมีไก่ย่างมีหอยแครง
โอ้ยราคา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 
ยกคกเรือนไทย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถูกมาก
กุ้งตัวใหญ่มากสามตัวเท่าไหร่พี่ชุดเซตนี้
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อย
เฮ้ยสองร้อยมีกุ้งตัวใหญ่แค่กุ้งก็คุ้มแล้วเนี่ย
จ้ะ
โอ้เซตนี้ สองร้อยห้าสิบต้องให้ทางผู้หญิงชิมก่อนฮะ
คุ้ม คุ้มคุ้ม
ส้มตำเป็นยังไงครับทางโน้นครับพี่สองร้อยกว่าบาทเองอะผู้ชม
สองร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย
มีผักด้วย
แค่พวกกุ้งก็คุ้มแล้วโอ้นี่พาผู้หลักผู้ใหญ่นะพาเพื่อนมากินมันใกล้ศูนย์ราชการด้วยนะพี่นะตอนเย็นๆโอ้โห
พี่สิแล้วต้องพาอันนี้เอาไปเสิร์ฟลงตู่สักชุดนึงนะบ้านอยู่แถวนี้เองวิภาวดี
<laughs> อันนี้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเป็นกุ้ง
ซอสซอสมะขามไหม
ฮะ
ดูดูดูผู้ชมดูผู้ชมดูนะฮะดูดูหัว
กุ้ง
ดูมันดูมันดู
อืม อืมมัน
น้ำฉ่ำมากฉ่ำ เปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็ครบรส
แล้วน้ำเป็นไงฮะ
คือกุ้งมันสดพอกุ้งมันสดแล้วมาเจอน้ำราดเนี่ยโอ้โหต้องลองนะครับอันนี้ราคาไม่แพงด้วย
ครึ่งโลอ่ะ
อืม อืมอืม ดูขนาดตัวกุ้ง อืม
ถูกเลยนะถูกกว่า
อืม
เนี่ยดูดิ
ดูดิผู้ชม
กุ้งเป็นๆสด
กุ้งกับส้มตำเขาอะมาอย่างนี้เลยอะ
ๆเนื้อไม่ยุ่ยเนื้อแน่น
อืม ฟิน
โลหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยเผาให้เรียบร้อย
อืม แล้วก็กินใส่ส้มตำนะคุณเนาะ
กินกุ้งผสมส้มตำ
อืมกินเข้ากันหมดเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ
ถ้าทั่วไปนะผมว่าต้องมีห้าร้อยขึ้นห้าร้อยห้าสิบเกือบห้าร้อยอ่ะ
สามร้อยเก้าสิบไหม ราคาโปรโมชั่น
ว่าน่าจะถูกกว่านี้
สามร้อยห้าสิบ
น่า
โอ้พี่เต้
แล้วปลาปลาเป็นด้วยนะปลาสดๆเมื่อ
แกะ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 
ใช่ไหม
หม้อจะได้ไม่มาอันนี้ยังชิมยัง นี่ต้มเนื้อเหรอๆอืม
สดจริง
พี่ขาดูจากรสชาติแล้วก็ราคาอาหารเขาเนี่ยเราเปลี่ยนกิจการดีไหม
ทำไม
เขาทุบราคาเหลือเกิน
เขาแบบตัดขาเราไปครึ่งหมดเลย
อันนี้คือน้ำราดนะครับผู้ชม
น้ำราด
พี่อีทอ้วนแน่อะไรเงี้ย
เป็นไงฮะ
อร่อยมันกรอบมันกรอบแล้วมาเจอน้ำราดอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเพราะปลาสดๆส่วนหนึ่ง
กินสดๆก็อร่อยพี่ คือมันมีความกรอบแล้วก็กัดเข้าไปข้างในมาเจอเนื้อปลามันทั้งกรอบนอกนุ่มในครับผู้ชม โดน อันนี้น้ำตกนะครับ
นี่ก็แปดสิบบาท
ดูดูชิ้นเนื้อเขาก่อน
โอ้โหชิ้นเบลเลอร์เลย
บึ้มเลยนะ
เคี้ยวเต็มคำ
เขาใช้บริเวณส่วน ส่วนคล้ายๆส่วนคอมีมันนิดๆนะผู้ชมนะ นี่นะ ละลาย ละลายในปาก เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
แล้วก็ช่วงหน้าหนาวช่วงเย็นๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดด้วย
เปิดร้านเบียร์ด้วย
ผมเห็นมีเวทีตรงนี้ด้วยเผื่อตอนเย็นมีเพลงฟังนะพี่นะ
ครับ
รถไฟฟ้าหรือมาจากทางโน้นลงจากรถไฟฟ้าก็กินข้าวก่อนเข้าบ้านได้หรือจะกินข้าวก่อน
ยายก็เข้าใจผิดนึกว่าเย็นๆมีปลาใสตรงเวทีนี้ยายก็งง ปลาใสร้านเบียร์เนี่ย
โอ้ก็จะเกินไปคนสร้างเวทีไม่ปลาใสเองมันก็ผมครับมันเป็นอีกความความรู้สึกของคนอีสานบ้านผมที่ พี่สิระมาเปิดร้านอาหารอีสานแบบนี้นะครับและได้ข่าวว่าเร็วๆนี้ก็จะมีอาหารจีนด้วยใช่ไหมครับอาหารจีนด้วยนะครับ คือคืออาหารอีสานเราพอมาขึ้นในแบบนี้มาแบบที่สวยๆหรูๆแบบนี้มันก็เท่ไปอีกแบบนึง ขึ้นไปดูข้างบนเป็นห้องแอร์ใช่ มานแบบนี้เหมือนเหมือนเรามากินอาหารอีสานแต่เป็นอาหารเหลาแบบอีสานอีสานนะครับพี่ครับโอ้ มาก็เรียนเชิญนะครับอยู่ตรงข้ามกับนี่เลยนะครับศูนย์ราชการเลยนะครับหรือว่าพิมพ์ใน Google นะครับครัวเรือนไทยใช่ไหมพี่
ครับ
พิมพ์ใน Google ได้นะครับอาหารก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับราคาตรงนี้สำคัญมากๆมันทำให้เรามาแล้วกินแล้วอิ่มแล้วคุ้มพาเพื่อนมาเลี้ยงกี่คนก็ได้ฝากไว้นะครับพี่สิระครับเชิญชวนพี่ๆน้องๆเราหนะครับ
ครับ ฝากนะครับก็ราคาของเราเนี่ยเป็นราคา ร้านลาบธรรมดามากนะครับ แล้วก็นะครับปลาก็ปลาว่ายน้ำกุ้งก็เป็นเป็นว่ายน้ำนะครับ
อืม
ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเอ่อลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอฝั่งเป็นเพื่อนพีอีทเนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยบอกว่ามาจากสแตกแดกตับลด
นะครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับผู้ชมครับเรียนเชิญนะครับพี่เต้ครับ
ครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทุกทุกหัวทุกทั่วหัวระแหงพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคฝ่ายกลางก็มาได้หมดลุงตู่ลุงป้อมถ้าว่างก็มานะฮะแต่ส่วนคุณทักษิณเดี๋ยวทางเราไปเสิร์ฟให้ฮะเราไปเสิร์ฟให้ที่โรงพยาบาล
ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกี่ยวกับทางช่องเลยนะครับนี่เป็นทาง แขกรับเชิญพูดเองนะครับ
ลุงหนี้ที่ยืมตังไปก็ ก็มาหาได้นะครับ เราตังมาใช้ผมด้วย
เอาฝากด้วยนะครับผู้ชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทวีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ